สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ยอดมะพร้าวมานะคะ จริงๆคือได้มาเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราทิ้งไว้ในตู้เย็นหลายวันนะคะ ก็เลยแบบปะทิ้งซะบ้าง แล้วก็เหลืออยู่นิดเดียวนะคะ
ค่ะก็เลยแบบ นานมากกว่าจะเอามาทำนะ
ชิ้นพอคำค่ะ เอาชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หั่นชิ้นพอประมาณค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ นี่ตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อหมูนะคะ แล้วก็หั่นผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอะไรที่มันง่ายๆนะคะ เสร็จปุ๊บเราเก็บไว้ค่ะ งั้นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นเลยค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือนี่นะคะ มะนาวค่ะ พอจะนึกออกหรือยังคะ
เองนะคะ นี่ค่ะ
ใช้ง่ายๆนะคะ แห้งนะคะ แล้วก็โขลกค่ะ แล้วก็โขลกพอหยาบๆนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าเมนูง่ายๆค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ
ใครที่ชอบทาน
เดือดนี้ สุกแล้วนะคะ ยอดมะพร้าวลวกนะคะ หมูนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าเกลือป่นลงไปนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ เปรี้ยวมากน้อยแล้วแต่เลยนะคะ แต่นะเราจะใส่เล็กน้อยค่ะ เพื่อมาตัดปลาร้านะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็คือมะเขือเทศนะคะ ต้องบอกว่า ยังไงคะ ใครมีผักใส่ผักได้นะคะ เสร็จแล้วนะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ยำยอดมะพร้าวใส่หมูนะคะ ใครจะมีอะแดปใส่กุ้งหรืออะไรนู่นนี่ก็อร่อย ใส่กุ้งก็อร่อยนะคะ ใส่กุ้งใส่หมูสับก็อร่อยค่ะ ลองดูค่ะ รสชาติก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานแล้วแต่เลยนะคะ แต่ของเราเราจะใส่น้ำกิ้งสุกี้เข้าไปด้วยนะคะ อร่อยดี วัตถุดิบก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็มียอดมะพร้าวอ่อน หมู หรือจะใส่หมูใส่กุ้งใส่อะไรแล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ใครมีผักก็ใส่ผักลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนผสมจะมีเกลือ น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำตาลนะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้ ใครๆก็ทำได้นะคะ